ขอความสุขความ
จากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการพุทธธรรม
เจริญในธรรม จงบังเกิดมีในบรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่าน เช้าของวันนี้นั้นเราท่านทั้งหลาย ก็กลับมาพบกับรายการพุทธธรรมนำชีวิต ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุโขทัย ที่คลื่นความถี่ FM 93.75 เมกะเฮิรตซ์ ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหา ดวงอำนาจ สิริมังคโล วัดสวรรคาราม ในพระสังฆราชูปถัมภ์ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ซึ่งจะได้หยิบยกในสิ่งที่เป็นคติธรรม เพื่อน้อมนำมากล่าวให้กับญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับรับฟังเป็นประจำ พร้อมกับบรรยากาศยามเช้าๆอย่างนี้ ซึ่งในเช้าของวันนี้นั้นก็ตรงกับเช้า ของวันที่ 3 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2568 นะวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือว่าวันพระโยม นะนอกเหนือจากเป็นวันพระแล้ว ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีนาถ โยม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันสำคัญ นะ ของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย แล้วก็เป็นวันที่ เราชาวไทยพุทธเนี่ยโดยเฉพาะวัดสวรรคารามเนี่ย ก็จัดให้มีการทำบุญตักบาตร ข้าวสุกขนมสดบนศาลาการประเรียนด้วยโยม นะญาติโยมทั้งหลายก็สามารถ ที่จะมาร่วม บุญร่วมกุศลด้วยกัน ก็ถือว่า วันเฉลิมพระชนมพรรษานั้น นะก็ ในทาง ส่วน บ้านเมือง ก็มีการให้เจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศล โยม นะจัดให้มีการเจริญพุทธมนต์ให้วัดแต่ละวัดเนี่ยทางมหาเถรสมาคม นะแจ้งให้วัดแต่ละวัดเนี่ยจัดกิจกรรมเฉลิมพระชนมพรรษา นะถวายแด่องค์ราชินี ซึ่งวัดสวรรคารามก็ทำเป็นปกติอยู่แล้วโยม ไม่ว่ากิจอันใดที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ย เรียกว่าวัดสวรรคารามเนี่ยก็ทำตลอด นะด้วย เป็นการถวายซึ่งความจงรักภักดี อันนี้คือเป็นปกติ ของทางวัดแล้วกันเอาญาติโยมทั้งหลายมา คติธรรมดีกว่ายามเช้าๆนะตื่นเช้ามานี่ฟังรายการพุทธธรรมนำชีวิตเนี่ยก่อนเข้ารายการก็ฟังเพลง ลูกทุ่งเพราะๆใช่ไหม ของสถานีก่อน เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จัดเพลง เพราะๆให้กับญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง จริงฟังก็เพลินดีเหมือนกันนะอาตมาว่านะ ใครฟังก็ให้บรรยากาศดียิ่งเช้าๆอย่างนี้เนี่ยอากาศเย็น ฝนตกใช่ไหม อากาศเย็นฝนตกโยม ได้ฟังเพลงลูกทุ่งเปิดวิทยุยามเช้าๆอาตมาว่าแหมมันเข้ากับบรรยากาศดีนะ สมัยเป็นเด็กนี่เวลา จะได้ยินเสียงเพลงลูกทุ่ง นะที่คนที่บ้านเปิดโยม ก็คือตอนแม่ซักผ้าตอนยายซักผ้า พอตอนที่เขาซักผ้าเขาจะเปิดเพลง ลูกทุ่งไปด้วยแล้วก็ซักผ้าไปด้วยฟังแล้วเพลิน มาคติธรรมเช้านี้ซะหน่อยแล้วกันเขาบอก5ข้อเสียของการใจดีเกินไป เชื่อว่าหลายคนที่นั่งฟังอยู่นี่มีคนใจดีเยอะโยม นะ5ข้อเสีย ของการใจดีเกินไปเขาบอกว่าฉบับโจโฉด้วยนะ โจโฉก็คือหนึ่งในตัวละคร นะของสามก๊กหรือเปล่า น่าจะโจโฉดีหรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาบอกว่า5ข้อเสีย ของการใจดีเกินไป นะข้อที่1โยมว่าจริงไหมลองดูสิ ลองมาทบทวนกันหน่อยเชื่อว่าโยมที่นั่งฟังวิทยุอยู่เป็นคนใจดีนะ ลองดูเลยว่าข้อ1เราเป็นแบบนี้ไหมเขาบอกว่าข้อที่1เนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ย ตกเป็นเหยื่อของการเอาเปรียบ โยม ตกเป็นเหยื่อของการเอาเปรียบ นี่คือความใจดี อาตมาว่ามันก็มีส่วนนะ เมื่อเราใจดีเกินไปจึงทำให้บางครั้งเนี่ยเราถูกเอาเปรียบโดยคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวเราเนี่ย พอพูดเรื่องนี้เนี่ยทำให้อาตมานึกถึงสมัยอดีตเมื่อหลายปีก่อน เมื่อหลายปีก่อนเนี่ย ทำให้อาตมานึกถึงอดีต ตอนที่อาตมาเดินทางไปจังหวัดเชียงราย นะก็คือตอนนั้นตั้งใจที่จะไปร่วมทอดกฐินที่วัดวัดหนึ่งที่เชียงราย โยม ปรากฏว่าก็เตรียมปัจจัยไว้สำหรับไปทอดกฐินเนี่ย มันหลายวัดนะช่วงนั้นรู้สึกจะเตรียมปัจจัยไว้ประมาณ 4-5 วัดอะ ที่โยมถวายกันมาแล้วทยอยเอาไปแต่ละวัดแต่ละที่แต่ละแห่ง นะตอนนั้นจำได้ว่าประมาณ10,000 หรือ 20,000 กว่าบาทเนี่ย ตั้งใจจะเอาไปทอด ที่วัดที่เชียงรายเป็นวัดเพื่อนกันนี่แหละ ปรากฏว่าก็ไปถึงวัดเรียบร้อยก็ช่วยเขาจัดงานจัดอะไรต่างๆนะจนถึง ก่อนงานกฐินมั้ง ก่อนที่เขาจะทอดกฐิน โยม ปรากฏว่าพระเพื่อนกันนี่แหละ ที่รู้จักกันคือไปเจอพระที่รู้จักกันหลายรูปในวันนั้น นะชวนไปฉันข้าว ข้างนอกวัด นะฉันข้าวข้างนอกวัดอาตมาบอกไม่ไปหรอกนะตั้งใจมาช่วยงานเขา ตั้งใจมาช่วยงานวัดเพื่อนกัน เราฉันที่วัดนี่แหละที่วัดก็มีโรงทาน ก็ฉันในวัดนี่แหละไม่ต้องออกไปข้างนอกหรอกว่างั้นนะ พระรูปนั้นท่านก็ไม่ยอมท่านก็ขยันขยอบอกนานๆเราเจอกัน นะอยากถวายภัตตาหารเราก็ปฏิเสธนะยืนการปฏิเสธโยม ปรากฏว่าในขณะที่ พระบางรูปก็มาจากมาเลเซีย นะบางรูปมาจาก กำแพงเพชรอย่างเงี้ยโยมยกตัวอย่าง มาจากหลายที่จำไม่ได้จากที่ไหนบ้างแต่เป็นเพื่อนที่รู้จักกัน ปรากฏว่าทนการคะยั้นคะยอไม่ไหว โยม ก็เลยตัดสินใจไปก็ไปแต่จริงๆไม่ได้อยากไปเลยเพราะว่าอยากอยู่ช่วยงานที่วัด ก่อนเพราะว่ามันใกล้ถึงเวลางานใช่ไหม ปรากฏว่าก็เลยเขาบอกว่าไปเนี่ยพาโยมไปด้วยก็ได้นะ ชวนพระที่อื่นไปด้วยก็ได้ นะก็ ไปรถตู้เนาะ ก็เลยอ่ะค่อยๆชวนคนนี้ชวนคนนั้นเอา ก็สุดท้ายก็ชวนลูกศิษย์ไปด้วย แล้วก็มีญาติโยมบางส่วน ทางฝั่งเขาก็ชวนพระไปหลายรูปเลยโยม นะก็ไปถึงก็ไป ทานอาหาร มันมีเมนูให้เราเลือกอ่ะ เราก็บอกว่าเราฉันอะไรก็ได้ไม่เป็นไรหรอกคือใจเนี่ยอยากอยู่ที่วัด ท่านก็บอกว่าเอาเลยเต็มที่เต็มที่ นานๆเจออยากถวายอย่างนั้นอ่ะ โยม แล้วท่านก็สั่งอะไรมาแต่ของแพงๆเยอะหลายอย่างเหมือนกันนะในสมัยนั้นนะ ซึ่งเราก็ไม่ถูกนะไม่ถูกใจเอาง่ายคือเราอยากอยู่ที่วัดมากกว่า ปรากฏว่าเราก็เกรงใจเนาะ ให้เราสั่งนู่นสั่งนี่เราก็ไม่เอาอ่ะ เขาก็สั่งมาสั่งมาหลายอย่างโยม คือก่อนออกมาเนี่ยเราก็ย้ำว่าเราไม่มีตังค์นะ เราไม่มีเงินนะปัจจัยเตรียมมาไว้สำหรับที่จะทอดผ้าป่ากฐินนี้แล้วก็จะไปทอดที่อื่น คือวันมันห่างกันนะเนาะ บอกไม่เป็นไรผมเลี้ยงผมเลี้ยง นะก็ตกลงเอาสุดท้ายก็มา โยมโหสั่งของมาเยอะมากเลย ปรากฏว่าพอถึงเวลาฉัน ใกล้จะเรียบร้อยแล้วอะ แต่ละรูปนะค่อยๆทยอยลุก <laughs> โยม บางรูปนี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำบางรูปขอตัวไปคลองผ้าผ้าหลุดผ้าลุ่ยอะไรไม่รู้อะ ไม่มีพระรูปใดนั่งอยู่ตรงนั้นเลยมีไออาตมากับพระที่ไปด้วยที่วัดอาตมานั่งอยู่ แล้วจะทำยังไงโยมทีนี้เขามาเก็บเงินไง เขามาเก็บเงินค่าอาหารตั้งหลายตอนนั้นนะตั้ง น่าจะ 2-3 พัน บาทมั้งจำไม่ได้โอ้โหอาตมาแบบ คือปัจจัยเรามีจำกัดแล้วเฉพาะที่จะต้องใช้เนาะ แต่เพื่อนนะกลับมาทำแบบนี้โยม ไม่มีใครเดินเข้ามาในร้านเลยสักคนทุกคนไปอยู่นอกร้านกันหมดเลย อาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องยืมเงินพระที่ไปแล้วก็ยืมเงินโยมที่ไป จ่ายค่าอาหารให้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวออกจากร้านอาหารนั้นเดี๋ยวจะไปคุยกับเพื่อน ปรากฏว่าพอออกจากร้านอาหารกลับวัดไปเจอกันที่วัดก็เลยบอกพระรูปนั้นว่าหลวงพี่ผมไม่มีเงินจริงๆนะ หลวงพี่ต้องช่วยผมออกแล้วอย่างน้อยเลยแล้วก็ต้องช่วยผมครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วพระรูปนั้นบอกอาตมาว่า อ้าวก็บอกจะเลี้ยงไม่ใช่หรอไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยว่างั้นอะ โยม คือท่านตีมึนใส่อาตมาแล้วก็ปฏิเสธการจ่าย ปล่อยให้เป็นความรับผิดชอบของอาตมาแต่เพียงผู้เดียว โหครั้งนั้นอาตมาเดือดร้อนมากไม่เคยรู้สึกว่าเป็นการให้ทานที่เดือดร้อนอะ ตั้งแต่บัดนั้นมาเนี่ยอาตมาก็เลยห่างจากพระรูปนั้นเลย เนี่ยท่านเคยมาพักที่วัดอาตมาด้วยนะ เคยมาพักที่วัดอาตมาแต่ว่าพฤติกรรมแบบนี้อาตมาไม่คุยด้วยคำว่าไม่คุยด้วยไม่ใช่โกรธนะก็คือในกลุ่มอะไรต่างๆก็ยังคุยกันปกติ แต่จะไม่แบบให้ใจไป 100% เนี่ยส่วนหนึ่งอย่างที่บอกว่าความใจดีบางครั้งเนี่ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยถูกเอาเปรียบ ไม่รู้ว่าท่านผู้ฟังทั้งหลายเคยอยู่ในสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่า อาตมาตกอยู่สถานการณ์นี้อายมากเลยนะสมัยนั้นหลายปีแล้ว ก็ทำให้รู้สึกเก้อเขิน คือเราไม่เต็มใจแต่แรกแล้วสุดท้าย กลับกลายเป็นว่าเราจะต้องมารับผิดชอบในสิ่งเหล่านั้น นะซึ่งมันไม่แฟร์สำหรับเราเลยซึ่งเราไม่เคยเอาเปรียบใครแบบนี้ ต่อมาในข้อที่2เขาบอกว่า นะ5ข้อเสียของการใจดีเกินไปเขาบอกข้อที่2แบกรับความเครียดโดยไม่รู้ตัวอันนี้ตรงกับสถานการณ์มันนั้นเลยนะเครียดจริง นะเราแบกรับสถานการณ์ความเครียดเนี่ยโยมหรือแบกรับความเครียดเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยความใจดีของเราที่มันมากเกินไปบางทีมันไปรับเอาอิทธิพลของคนอื่น กลับกลายมาเป็นเรื่องของตนเอง นะเมื่อ เรารับเอาอิทธิพลของคนอื่นมาเป็นเรื่องของตัวเองเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นการแบกรับ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวเรามันจึงก่อให้เกิดสภาวะความเครียดโยม ที่เกิดขึ้นกับตัวเราอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนนะ เพราะตอนนั้นอาตมาก็มีภาวะนี้เหมือนกันเป็นกังวล นะเพราะว่าการที่เราไม่สะดวกแล้วเราจะต้องแบกรับภาระเนี่ย เราก็ต้องหยิบยืมคนอื่นต้องเป็นหนี้คนอื่นซึ่งเราไม่ปรารถนาแบบนั้นเนาะมันก็เลยทำให้เป็นภาวะของความเครียดเล็กๆในสมัยนั้นนะ แต่ก็เป็นบทเรียนให้เราได้รู้เหมือนกัน นะต่อมาในส่วนที่3โยม อันแรกเขาบอกมักตกเป็นเหยื่อของการเอาถูกเอาเปรียบเนาะอันที่2คือแบกรับความเครียดโดยไม่รู้ตัว อันที่สามเขาบอกว่าทำเกินหน้าที่จนลืม limit ตัวเอง อันนี้ก็คงเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน นะอันนี้อาตมายังไม่เคยนะ ที่บอกว่าทำเกินหน้าที่จนเกิน limit ตัวเองเนี่ย นะ ทำเกินหน้าที่จนลืม limit ตนเองอันนี้อาตมายังไม่เคยโยม ที่ว่าจะถูกใครให้ทำงานอะไรต่างๆแล้ว เกินกำลังของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยส่วนใหญ่ทำอะไรก็คือทำตามใจของตนเอง นะที่ตนเองชอบ แล้วก็ตั้งใจทำมันถ้าอะไรที่เราไม่อยากทำเราก็ไม่ทำโยม อะไรที่เราไม่อยากทำเราก็ไม่ทำโดยส่วนตัวเป็นแบบนี้ นะก็เลยไม่มีภาวะข้อนี้มากมายจนเกินไปนะที่บอกว่าทำเกินหน้าที่จนลืม limit ตัวเอง ทุกอย่างที่อาตมาทำด้วยความสุขใจเหมือนมาจัดรายการพุทธธรรมนำชีวิตเนี่ย ก็ทำด้วยความสุขใจไม่มีใครบังคับ นะไม่มีใครบังคับให้ตอนเช้าจะต้องมานั่งพูดรายการธรรมะจบรายการพุทธธรรมนำชีวิตแล้วไปต่อด้วยรายการ ธรรมะรับอรุณอีกช่วงเวลาหนึ่งผ่านสถานีวิทยุชุมชนอย่างเงี้ย ก็คือทุกอย่างทำด้วยใจรักจริงๆนะเพราะถือว่าเป็นโอกาสที่เราสามารถจะพบปะผู้คนได้เป็นโอกาสที่เราจะสามารถที่จะเผยแผ่ในส่วนของหลักธรรมต่างๆที่เราพอจะทำได้ เราก็ทำหน้าที่ของเราด้วยความสุขใจเนาะ ต่อมาในข้อที่4โยม ข้อที่4เขาบอกว่าความหวังดีถูกมองเป็นเรื่องปกติ นี่อันนี้ความหวังดีถูกมองเป็นเรื่องปกติ เข้าใจความหมายไหมของคนใจดีเกินไป คือคนใจดีเกินไปบางทีเนี่ยช่วยเหลือหรือให้เนี่ยโยม สงเคราะห์ใครก็ตามให้ใครก็ตามคนบางคนเขาไม่ได้มองว่า เป็นการช่วยเหลือเขาแต่บางคนบอกว่ามองว่าเป็นหน้าที่ เคยมีโยมท่านหนึ่งเนี่ยเมื่อ นานมาเป็นเดือนๆแล้วมั้ง เข้ามาหาอาตมาที่วัดอ่ะ ไม่รู้จักกันไม่เคยคุยกันแต่เคยเห็นหน้าโยม นะ เคยเห็นหน้ากัน ปรากฏขับรถเข้ามาเจออาตมามาคุยอาตมาคุยไปคุยมาบอกขอยืมปัจจัย 5,000 อาตมาบอกว่าอาตมาไม่มีหรอก ส่วนที่มีก็จำเป็นต้องใช้ในบางอย่าง นะซึ่งไม่สะดวกเลย แล้วมันก็เยอะมากจะเอาเงินที่ไหนตั้ง 5,000 เยอะขนาดนี้ ปรากฏว่าคุยไปคุยมา ก็สงสารนะเราก็มีเรื่องต้องใช้ที่จะจำเป็นต้องใช้ ปรากฏว่าก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้พระมีส่วนที่พระจะต้องใช้เนี่ย 2,000 บาท พระให้ไปก่อนก็ได้ นะ เขาบอกว่าอีกประมาณ 7-8 วันนะเขาจะนำมาคืนให้ นะอายุเยอะพอสมควรแหละนี่ยกตัวอย่างนะ ปรากฏว่าด้วยความสงสารก็ให้เขาเอาเงินที่เราจะทำอย่างอื่นเนี่ยให้เขาแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับความเดือดร้อนนะ มันยืดหยุ่นได้ ปรากฏว่าพอเรายื่นเงินให้เขาบอกว่าพระช่วยได้เท่านี้แหละโยมเพราะว่าพระมีเท่านี้ โยมคนนั้นที่รับเงินไปพูดยังไงรู้ไหมโยม โอ้มันจะพอแค่เนี่ย 2,000 เนี่ยไม่ต้องใช้ตั้ง 5,000 น่ะแล้วให้มาแค่ 2,000 มันจะพอหรือไงเนี่ยว่างั้นน่ะ รับเงินไปแล้วถึงพูดประโยคนี้นะ คือสุดจริงเลยโยมท่านนี้นะรู้จักก็ไม่รู้จักกันไม่เคยคุ้นกันไม่เคยเกื้อกูลกันนะ เสร็จแล้วอาตมาก็บอกโยม โยมได้คืบเอาศอกเหรอ ก็พระมีเท่านี้พระช่วยโยมนี่ก็ถือว่ามันสุดแล้วนะ แล้วโยมยังจะว่าให้พระอีกเหรอว่างั้นอ่ะ อ๋อผมไม่ได้ว่าผมก็แค่พูดเฉยๆว่างั้นอ่ะ พอหลังจากนั้น นะเมื่อถึงเวลาที่เขาบอกว่าประมาณ 6-7 วัน 8 วันอะไรของเขาจะมาคืนน่ะ ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พูดไว้โยมก็จะมาเจอแต่แบบนี้ทั้งนั้นเลย <laughs> แต่ถามว่าโกรธไหมไม่โกรธหรอกเพราะว่าเมื่อใดก็ตามอย่างที่เราตัดใจแล้วเนี่ย ตัดใจที่จะช่วยเหลือในบางอย่าง ก็ต้องรับสภาพโยมเพราะว่า อย่างที่บอกว่าการที่เราให้ใครไปอ่ะเหมือนให้ไปเลยมากกว่าเพราะว่าเขาโอกาสที่จะเอากลับมาคืนเราเนี่ยยากมาก เพราะลำพังที่เขาเป็นอยู่ทุกวันเขายังบริหารจัดการไม่ได้เลย แล้วเนี่ยยิ่งมีหนี้สินที่เพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะยิ่งเป็นปัญหากับชีวิตเพิ่มขึ้นการจัดการในชีวิตของเขาเนี่ยมันจึงเป็นไปได้ยากโยม นะถ้าไม่ได้รับทรัพย์มรดกจากใครมาเป็นก้อนนะโอกาสที่ใช้ชีวิตประจำวันแล้วจะมายืมคนอื่นที่ 3,000 5,000 นะมายืมโยมที 3,000 5,000 10,000 แล้วจะมาใช้คืนให้โยมเนี่ยโอกาสเป็นไปได้ยากมาก เพราะขนาดเขาใช้ชีวิตปกติเนี่ย เขายังประคองตนบริหารจัดการเงินในระบบของเขาที่ได้เป็นปกติของเขายังไม่ได้เลยแล้วอยู่มันยังมีเงินนอกระบบที่เขาต้องไปกู้ไปยืมใครมา แล้วจะต้องแบ่งเงินประจำรายจ่ายประจำที่ยังมีอยู่เนี่ยเพื่อให้คนอื่นยิ่งยากโยม นะสิ่งนี้ยิ่งยาก เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือใครก็ตามเนี่ยพอเราทำบ่อยๆจนบางครั้งคนที่ถูกได้รับการช่วยเหลือมองว่าสิ่งนั้นเป็นหน้าที่ เป็นเรื่องปกติที่เราควรจะต้องทำมัน มันก็อาจจะกลายเป็นความรู้สึกแบบนั้นสำหรับบางคน เนื้อต่อมาในข้อที่5ข้อสุดท้าย เขาบอกว่า5ข้อเสีย ของการใจดีเกินไป นะ ข้อที่5เขาบอกว่าละเลยความรู้สึกของตัวเองและคนสำคัญ อันนี้จริงนะ ข้อที่5เขาบอกว่าละเลยความรู้สึกของตัวเอง บางครั้งเราก็เหมือนทำร้ายความรู้สึกของตัวเราเหมือนกันนะ นะในบางสิ่งบางอย่างที่เรากระทำเพราะความใจดีของเราเนี่ย บางทีเราก็ลืมแคร์ความรู้สึกของตัวเองเหมือนกันญาติโยมทั้งหลาย นะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งเหมือนกันเนาะที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวของเรา ญาติโยมก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวของโยมเองนั่นแหละ นะกับความรู้สึกที่ มันเกิดขึ้นกับตัวเรา นะดังนั้นการที่เราจะเป็นคนใจดีเนี่ยโยม บางทีก็อย่าลืมที่จะแคร์ความรู้สึกของตัวเองด้วย นะ มีคำกล่าวอีกคำหนึ่งที่กล่าวไว้อย่างนี้โยมเขาบอกว่า หนังสือบางเล่มเนี่ย ไม่ต้องอ่านถึงหน้าสุดท้าย ก็รู้สึกได้ว่าควรพอ อันนี้ นะ เป็นแง่คิดมุมมองที่มันสะท้อนได้เหมือนกันนะ เขาบอกว่าหนังสือบางเล่มเนี่ยก็ไม่ต้องอ่านถึงหน้าสุดท้าย เราก็รู้สึกได้ว่าควรพอ เข้าใจความหมายไหมโยม ประสบการณ์ในชีวิตของเราในแต่ละอย่างก็เหมือนกันเนี่ยเราไม่จำเป็นนะที่จะต้องลุยไว้ให้สุดทาง บางสิ่งบางอย่างแค่เริ่มต้นเราก็เห็นปลายทางได้ชัดเจนแล้ว คนบางคนแค่เริ่มต้นเนี่ยเราก็มองเห็นจุดหมายปลายทางของเขาอย่างชัดเจนแล้ว ดังนั้นคนบางคนเราไม่จำเป็นที่จะต้องเดินคู่ขนานเนี่ยเคียงข้างเข้าไปโยม ไม่จำเป็น ใช่ไหม บางคนไม่จำเป็นต้องอยู่เคียงข้างเขาตลอดไปเพราะแค่เริ่มต้นที่จะเดินเคียงข้างกันเนี่ย มันก็ทำให้เราเดาปลายทางได้แล้วว่าปลายทาง มันจะเป็นเช่นไร ญาติโยมทั้งหลาย ดังนั้นก็จงเรียนรู้เอาแล้วกันเนาะ นะอย่างที่บอกว่าโลกนี้มันเหมือนหนังสือตำราเล่มใหญ่อะ มีความหลากหลายให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้พบปะผู้คนมากมาย ดังนั้นเมื่อเราได้เจอผู้คนก็จงเรียนรู้จากคนนั่นแหละโยม นะทำความเข้าใจถึงธรรมชาติของคนเรียนรู้จากคน แล้วเราจะไม่เป็นทุกข์เพราะคน แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยโยม อยู่กับคนแต่ไม่รู้จักการเรียนรู้จากคนเนี่ยสุดท้ายเนี่ย เราก็จะเป็นทุกข์เพราะคน นะอันนี้ฝาก ญาติโยมไว้โดยเฉพาะข้อสุดท้ายนะ อย่างที่บอกว่าหนังสือบางเล่มโยมไม่จำเป็นต้องอ่านถึงหน้าสุดท้าย ก็พอจะเดาได้เนาะ ว่าควรพอแค่นี้แหละ <laughs> ใช่ไหม วันนี้วันพระอย่าลืมนะ อย่าลืมไปทำบุญตักบาตรกัน นะวันนี้วันเฉลิมพระชนมพรรษาของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโยม ก็สามารถที่จะไป ร่วมเชื่อว่าวัดแต่ละวัดส่วนใหญ่ก็มีการทำบุญสุนทานถวายเป็นพระราชกุศล นะญาติโยมก็สามารถ ที่จะไปร่วมบุญร่วมกุศลได้อย่างอารามต่างๆที่จัดให้มีการทำบุญอย่างวัดสวรรคาราม นะก็จัดให้มีการทำบุญเกี่ยวกับสถาบันเนี่ยทุกรอบโยม นะเมื่อถึงวันที่สำคัญสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ นะเราก็กระทำด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นะญาติโยมทั้งหลายก็สามารถที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลได้ถ้าอยู่ใกล้นะ สามารถมาร่วมทำบุญตักบาตรที่วัดสวรรคารามได้ นะก็ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้โยม เนาะ5ข้อลองเอาไปเรียนรู้กันโดยเฉพาะข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้ายที่เป็นคติธรรมเพิ่มเติมที่อาตมาฝากไว้ให้โยม ก็คือหนังสือบางเล่มย้ำว่าหนังสือบางเล่มเนี่ยไม่จำเป็นต้องอ่านจนถึงหน้าสุดท้ายหรอก บางเล่มบางสิ่งบางอย่าง เราเปิดอ่านแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยอาจจะสักกลางเล่มหรือค่อนเล่มเนี่ย บางทีเราก็เดาทิศทางของหนังสือเล่มนั้นได้แล้ว นะบางสิ่งบางอย่างก็ควรวาง นะ แล้ววางแล้วมันอาจจะสบายใจขึ้นอาจจะดีขึ้น นะไม่ต้องแบกไว้ตลอดเวลา ฝากญาติโยมไว้แล้วกันเอ้าดูเวลาแล้วก็ เวลาหมดโยม นะหมดเวลาก็หวังว่าญาติโยมทั้งหลายจะรักษาใจของตนเองให้ดี ทำหน้าที่ของตนเองให้ดี นะไม่ให้ใครตำหนิติโทษนะหรือติเตียนได้ นะมีความรับผิดชอบอะไรเนี่ยหลังจากวันหยุด4วันไปแล้วเนี่ยวัน พรุ่งนี้ก็เปิดทำการปกติก็ไปทำงานทำการกันตามปกติทำหน้าที่ของตนเอง ในสิ่งที่ได้รับมอบหมาย ให้บริบูรณ์สมบูรณ์ที่สุดนะขอให้มีความสุขตลอดวันแล้วก็ตลอดไปนะพยายามรักษาคุณภาพจิตใจของตนเองให้เป็นปกติอย่าปล่อยให้สิ่งที่เป็นอกุศลเนี่ยเข้ามาทำร้ายจิตใจของตนวันนี้เวลาหมดเวลาท้ายที่สุดนี้ ก็ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่บรรดาญาติโยมท่านสาธุชน ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร